สวัสดี พวกแกคงสนใจใน Work and Travel กันใช่ปะล่ะ เราจะมานั่งเมาส์กันแบบชิลๆ แล้วก็แชร์ประสบการณ์การไปแวดของเรา งั้นไป เราจะมาเริ่มกันใน คือการโดนเหยียดว่าเนี่ยโดนเหยียดบ้างไหม ไม่เคยต้องมานั่งเถียงเน่เสียค่าโครงการไปทั้งหมด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เน่ก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการไป Work and Travel กลับมานั่นเอง แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะเน่กลับมาสักพักแล้วนะ แต่ว่าเน่เพิ่งได้มีโอกาสอัดคลิปให้ทุกคนดูค่ะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเค อย่างอื่นต้องบอกก่อนว่าเน่นะคะ ไปทำงานที่รัฐ阿拉สกาเมือง Girdwood แล้วก็งานที่เน่ทำก็คือ Subway นั่นเองค่ะ Subway ที่เป็นแซนด์วิชนะทุกคน ทำไมเน่ถึงเลือกงานที่阿拉สกาแล้วก็ทำไมถึงเลือกทำงานที่ Subway นะคะ จะบอกก่อนว่า阿拉สกาเป็นแผ่นดินที่แยกออกมาจากแผ่นดินใหญ่นะทุกคน หมายถึงไม่ได้อยู่ติดกับ เช่นเท็กซัส นิวยอร์ก แคลิฟอร์เนีย อะไรประมาณนั้น ก็คือเป็นแผ่นดินที่แยกออกมาแล้วก็แทบจะถึงแคนาดาอยู่แล้ว <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็เป็นสาเหตุที่ตั๋วเครื่องบินคือแพงมาก แพงแบบมากๆ โอเค กลับมาที่คำถามก็คือทำไมเน่ถึงเลือกไปทำงานถึง阿拉สกานะคะ ก็คือเน่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศร้อน ไม่ชอบเมือง ไม่ชอบ city ไม่ชอบคนเยอะ ไม่ชอบความแออัด ไม่ชอบรถติด แล้วก็อีกอย่างคือเน่เป็นคนชอบธรรมชาติมากๆ แล้วก็จะบอกก่อนว่า เหตุผลการเลือกงานหลักๆของเน่เลยนะคะ คือเน่จะต้อง ไม่เครียดกับการทำงาน ซึ่งการที่เราจะไม่เครียดกับการทำงานอะสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดคือเรื่องของสภาพแวดล้อม นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่ทำให้เน่เลือก阿拉สกานะคะ เน่อยากเป็น feel แบบเดินไปทำงานสบายๆ แบบขวามือเป็นภูเขา ซ้ายมือเป็นลำธารอะไร feel นี้ แล้วก็แบบอากาศเย็นโปะหน้า ประมาณนั้น ก็เลยทำให้เน่รู้สึกว่า阿拉สกาคือเมืองที่ฉันอยากไป แล้วก็เป็น feel แบบอยากทำงานอยากไปพักผ่อนนะทุกคนง่ายๆแค่นั้น แล้วก็เรื่อง rate นะคะที่เน่ได้ก็คือจะเป็น14.5 ดอลต่อชั่วโมง แล้วก็เน่สามารถทำได้ขั้นต่ำ 32 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ก็เท่ากับว่า 1 อาทิตย์เน่จะทำงานประมาณ 5 วันนะคะ โอเค ต่อไปจะมาเป็น feel แบบนั่งเมาส์แหละ ก็คือช่วงแรกที่ไปถึงนะคะ เน่ก็จะไปนอนที่บ้านของ manager ก่อนคืนหนึ่ง แล้วก็พอเช้าถัดมาก็ไปทำธุระ เช่น Social Security Card แล้วก็ไปเข้า Walmart เพื่อที่จะไปซื้อของเข้าบ้านของใช้ส่วนตัวหรือว่าของกินที่เราอยากตุนไว้อะไรแบบนี้ แต่ว่าเน่จะบอกว่าเน่แทบไม่ซื้ออะไรเลยทุกคน เพราะว่า เน่รู้สึกว่าเน่แอบกลัวว่ากลัวจะใช้เงินหมดนะคะ แล้วก็จะบอกว่า Walmart ที่นู่นอะคือใหญ่มากกว้างมาก แล้วก็ Walmart ที่นู่นคือสวยมากทุกคนแบบ นึกสภาพนะ ตรงนี้คือ Walmart มองไปทางโน้นก็คือเป็นภูเขาแบบภูเขาแบบใหญ่มากกว้างมาก ยาวมาก แล้วก็แบบขยับมาก็จะเป็น feel แบบบ้านเล็กๆแบบ feel ชนบทนิดๆอะไรเงี้ยคนคือมันดีมากแล้วยิ่งแบบบวกกับอากาศเย็นอะ ตายค่ะ คือตายจริงๆ แบบตายที่ไม่ได้หมายถึงว่าหนาวตาย หมายถึงแบบ ฉันคิดถูกแล้วที่มาที่นี่ ต่อมาก็คือพอถึงที่เมือง Girdwood แล้วนะคะ หลังจากที่ manager ไปส่งเน่ที่เมือง Girdwood ที่ทำงานของเน่อะ ช่วงแรกวันแรกเอางี้วันแรกที่เน่ไปถึงนู้นก็คือจะเป็น feel แบบให้พักผ่อนให้แบบสามารถนั่งรถชิลๆดูรอบเมืองก่อนได้ แล้วก็แบบเป็น feel เก็บข้าวเก็บของ แล้วก็วันถัดมานะคะเขาก็จะให้เน่เริ่มงานเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เน่ก็จะพาทุกคนไป vlog 1วันนะคะ ดูว่าที่ Subway เนี่ยเน่ทำงานอะไรบ้างนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ต้องขอตัวไปแต่งหน้าก่อนเพราะว่าหน้าสดมากแล้วก็ใกล้ถึงเวลาทำงานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบยูนิฟอร์มนะคะ ก็คือจะเป็นเสื้อยืด Subway แล้วก็เป็นกางเกงแบบกางเกงสีดำธรรมดาปกติ แล้วก็รองเท้าผ้าใบรองเท้า sneaker แล้วก็จะมีหมวกอันนี้ เราก็ต้องมัดผมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่หมวกแล้วก็เป็นหมวกที่มีป้ายชื่อเรา เผื่อเวลาแบบเราทำแซนด์วิชให้ลูกค้าหรือว่าบริการลูกค้าไม่ดี มันก็จะได้แบบมีป้ายชื่อบอกแล้วก็ให้เขา complain ได้นั่นเอง <laughs> เราควรใส่ปะ <laughs> เราควรใส่เนาะ เพราะว่าแบบมันก็เป็นกฎของเขา ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการเดินไปทำงานของเน่นะคะ ทุกคนเห็นก้อนเมฆตรงนั้นไหม เขาเรียกว่าอะไรเออก้อนเมฆแหละ แบบคือความกดอากาศมันต่ำมากๆสำคัญเลยคือมันเป็นการมา work ช่วง summer ใช่ปะแต่ว่าพอเนี่ยมาอยู่ที่阿拉สกาก็คือทุกคนอุณหภูมิไม่เคยสูงกว่า 16 องศาเลย อย่างวันนี้ก็อุณหภูมิ 12 องศานะคะ คือดูเหมือนไม่หนาวใช่ปะจริงๆมันหนาวนะ แต่ว่ามันชินแล้วอะแบบมันชินกับอุณหภูมิเท่านี้ดูเป็นเรื่องปกติมากๆ แล้วก็จะบอกว่าที่นี่แบบนับวันเห็นแดดได้เลยประมาณ ตั้งแต่มาอยู่นะ มีแดดแค่แบบ 7 ถึง 8 วันเอง นั่นแหละ ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบอากาศร้อนที่ไทย หรือว่ารู้สึกว่าแบบอยากมา summer แบบชิลๆสบายๆนะคะ ก็แนะนำมาก เพราะว่าส่วนตัวแล้วนี่ชอบ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนบางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบลำบากหนาวเกินพอมาอยู่จริงๆแล้วอยู่ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย แต่สำหรับเน่เน่ว่ามันก็โอเคนะแบบก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้น นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าที่ทำงานนะคะ ดูสวยมาก ถึงแล้วครับที่ทำงานของเรา Happy birthday <laughs> แต่งตัวกัน นี่ค่ะทรงผมของเรา ไปลุยทำงานกัน ทำขนมปังกันนะทุกคน เยอะมาก เริ่ม ดูสวยไหมเนี่ยทำเอง น่ารัก น้องนุ่มนิ่ม คือหน้าตาขนมปังที่เน่ทำนะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังโฮลวีตแล้วก็อันข้างล่างเป็นขนมปังไวท์ และนอกจากเราจะแบบเสิร์ฟแซนด์วิชหรือทำแซนด์วิชแล้วก็แบบพวก prepare พวกของที่ต้องทำอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะคะทุกคน
หนาวอ่ะ
<laughs> อันนี้ก็คือบรรยากาศหลังจากที่เราเลิกงานแล้วนะคะทุกคน หนาวไปดีกว่า ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ วันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้างคะคุณเกรซ
เหนื่อยเชื่อทุกวัน
อันนี้ อันนี้ก็คือ อุ้ยพูดคำหยาบทำไม
อุ้ยทำไมขอโทษ ตัดออกปี๊ดปี๊ด เ
อันนี้ก็คือเจ้าของแปลงบัตรที่เราใช้เมื่อเช้านะคะทุกคน
จ้าของซับเวย์ เจ้าของซับเวย์ ปวดหัว
กลับบ้านกันค่ะทุกคน โอ๊ยหนาวอะหนาวอุ้ยจะให้ทุกคนดู
ไม่หนาวสั่น
ดู เห็นก้อนเมฆไหม นั่นแหละ อันนี้ก็คือที่ที่เราทำงานนะคะ มันคือ gas station แล้วก็เป็นสถานที่เดียวที่มีงานทำใน Girdwood โอเค นี่ก็จะมาบรรยายสภาพอากาศแล้วก็เมืองที่เน่ไปนะคะทุกคน เผื่อทุกคนจะรู้สึกว่าอยากไป阿拉斯ก้าบ้าง ช่วงที่เน่ไป อันนี้อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าช่วงที่เน่ไป คนท้องถิ่นหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ปีนี้แปลกมากที่ฝนตกบ่อย แล้วก็แดดออกแค่ประมาณแบบ 5 วัน ทั้งเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือช่วงที่เน่ไปอากาศดีไหม อากาศดีมาก เหมือนวันแรกที่เน่ไปอากาศน่าจะประมาณ 4 องศา ใช่ แต่ว่าเน่ไม่ได้รู้สึกหนาวขนาดนั้น เพราะว่าฉันเป็นคนขี้ร้อนไง แล้วก็ บรรยากาศดีค่ะ แบบ ขวามือเป็นภูเขาจริงๆ แล้วก็หลังถัดจากภูเขาก็จะเป็นลำธารแบบไม่ใช่ลำธารเขาเรียกอะไร เป็นทะเลสาบเลย เออ คือแบบดีมาก แล้วก็บนภูเขาก็คือจะมีแบบ snow ที่แบบค้างตั้งแต่ winter อะไรอย่างนี้ แล้วก็บ้านที่เน่อยู่นะคะ เป็นบ้านที่ นายจ้างเป็นคนจัดหาให้ แต่ว่าเราต้องเสียค่าบ้าน น่าจะประมาณ 700 เอ้ย 400 ขอโทษค่ะ ประมาณ 400 ดอลนะคะ ต่อเดือน ใช่ แล้วก็หลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบลำธาร แล้วก็ถัดจากหลังบ้านก็เป็นภูเขาอีก คือแบบรู้สึกดีมากๆ แบบรู้สึกแบบ happy กับการอยู่เมืองนี้มากๆ อากาศดี อากาศเย็น ผู้คน nice แล้วก็เจอ moose ด้วย
Whoa, Amelia, look at those flowers.
แต่ว่าเสียดายมากที่ไม่ได้เจอน้องหมีนะคะ เจอแต่น้องมูสก็น่ารักดี แต่ว่าอันตรายไปนิดนึงก็สำหรับใครที่ไปก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องถัดมาก็คือเรื่องเมืองที่เน่อยู่นะคะ เมืองที่เน่อยู่โชคดีมากๆ เพราะว่าเขาจะมีบัสฟรีสามารถนั่งวนรอบเมือง Girdwood ได้เลย จะบอกก่อนว่า Girdwood ไม่ใช่เมืองใหญ่นะทุกคน เป็นเมืองเล็กๆที่แบบเราอยู่วันเดียวเราสามารถเที่ยวครบแล้วจริงๆ เราสามารถแบบนั่งรถวนครบทั้งเมืองแล้วจริงๆ คือมันไม่ใช่เมืองใหญ่เลย แต่ว่ามันโชคดีที่มีบัสฟรี อากาศดี ร้านอาหารเยอะ ผู้คน nice คือมันดีตรงนี้แหละ พอเราพูดถึงข้อดีแหละ เราก็จะมาพูดถึงข้อเสียบ้าง หลายๆคนคงอยากรู้นะคะว่าการที่เน่ไป work เนี่ย เน่เจอปัญหาอะไรบ้าง เน่ ประสบปัญหาอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเพื่อนค่ะ คือด้วยความที่เน่ไป Work and Travel คนเดียว แล้วก็ปัญหาที่เจอคือเราจะไม่มี roommate นอนด้วย เพราะงั้นเราต้องไปจับคู่กับเพื่อนต่างชาติ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการประสบปัญหายิ่งใหญ่มากๆ ปัญหาที่เน่เจอนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้เสียงนั่นเอง แบบว่าเพื่อนจะเป็นคนที่ชอบเปิดเพลงเสียงดัง ชอบดูหนังเสียงดัง มี AirPods แต่ไม่ใช้ เขาจะเป็น feel นั้น แล้วก็ ด้วยความที่เราเองก็ไม่ได้อยากที่จะขัดเขา แล้วก็รู้สึกว่าปล่อยได้ปล่อยไป แต่ว่าพอไปเรื่อยๆทุกคน พอเขาเห็นว่าเราไม่ทักท้วง เขาก็เลยทำหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น เลยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้แหละ ฉันต้องแหละ ฉันต้องพูดแหละ อะไรอย่างนี้ และนั่นก็เลยทำให้เราทะเลาะกัน แล้วก็ถึงขั้นที่ manager จะต้องมานั่งเป็นกลาง แล้วก็เถียงกันเลย ประมาณนั้น อันนี้ก็คือถือว่าเป็นปัญหาหนักมากๆ เพราะว่าไม่เคยต้องมานั่งเถียงกับใคร แล้วมีแบบคนใหญ่คนโตนั่งอยู่ด้วยแบบ 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้เราแบบ เริ่มที่จะพูดตรงไปตรงมามากขึ้น เพราะว่าเหมือนช่วงนั้นเนี่ยก็อยู่ อเมริกาได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว ก็เริ่มพูดแบบพูดไหลลื่นแหละ ก็เลยทำให้แบบ กล้าพูดมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราพูดกันตรงมากขึ้น พูดกันทุกประเด็น แล้วก็เคลียร์กันจบตั้งแต่วันนั้น หลังจากนั้นเราก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วนะคะทุกคน ต่อมาปัญหาที่พบกับนายจ้างนะคะ ก็คือนายจ้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ strict แล้วก็จะไม่ค่อยเข้ามาช่วยเหลืออะไรมากนัก จะแบบปล่อยให้ช่วยเหลือกันเอง แล้วก็ เรื่องของการเข้าเมืองอะไรเงี้ย คือเข้าเมืองยากมาก เพราะว่านายจ้างจะไม่ค่อยว่างมารับ เลยทำให้รู้สึกว่า นายจ้างไม่ค่อยดูแลเราขนาดนั้น แต่ว่าถามว่าไม่ได้ดูแลขนาดนั้นไหมก็ไม่เชิงนะคะทุกคนเขาก็จะมาบ้างนานๆครั้ง ไปส่งไปรับที่สนามบิน คือไม่ได้ตัดหางปล่อยวัดแล้วขนาดนั้น แต่แค่รู้สึกว่าเวลาที่เรามีความต้องการอยากจะไปที่มันนอกเหนือจากการดูแลของเขา เรากลับรู้สึกว่าเขาไม่ค่อย open mind ในการรับฟังเรา หรือว่าอำนวยความสะดวกให้เราขนาดนั้นนั่นเอง ต่อมานะคะ ปัญหา เรื่องที่หลายๆคนอาจจะสงสัยก็คือการโดนเหยียดว่าเน่โดนเหยียดบ้างไหมอะไรแบบนี้ เน่จะบอกว่าเน่โดนเหยียดประมาณ 2 ครั้งเอง การที่เน่โดนแบบแซะๆนิดนึงก็อย่างเช่น เน่กำลังคิดเงินใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะมีการให้เลือกทิปประมาณนั้น แล้วก็มีผู้ใหญ่ท่านนึงที่แบบพูดว่าไม่ต้องให้ทิปหรอก เขาเป็นคนเอเชีย คนเอเชียไม่ต้องให้ทิปกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้ เน่ก็แอบรู้สึกว่ามันเป็นการแซะๆนิดนึง แต่ว่าเน่ส่วนตัวเน่ไม่ได้คิดมากกว่านี้ เน่ก็เลยรู้สึกแบบปล่อยๆไป มันเป็นเรื่องที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ ต่อมาจะเป็นการแชร์ trick การเก็บเงินที่阿拉斯ก้าของเน่นะคะ ก็คือ เน่อะพกเงิน pocket money ไปประมาณ 40,000 บาทไทย น่าจะประมาณนั้นนะ แต่ว่าเน่แทบไม่ได้ใช้เลย เน่ใช้ซื้อของไป2อย่างก็คือ อย่างแรกก็คือข้าวไก่ทอดที่สนามบินเกาหลี แล้วก็อย่างที่2คือนมแกลลอนที่วอลมาร์ทแค่นั้น แล้วหลังจากนั้นเน่ก็จะทำการเก็บเงิน pocket money ทั้งหมดเลย แล้วก็ สิ่งที่ทำก็คือเน่จะใช้วิธีการเอาทิปเนี่ยแหละค่ะไปใช้ เช่น ทิปแต่ละวันอะจะมีการแบ่งใช่ไหมคะ สมมติว่าวันนี้ทำงาน5คน ทิปก็จะแบ่งให้5คนอะไรอย่างนี้ แล้วขั้นต่ำทิปที่เน่ได้ก็จะได้ประมาณวันละ2ดอล เพราะงั้นอะ2ดอลเน่ก็จะทำการเก็บไว้ เพราะว่าเน่ไม่ได้ใช้กินใช้ซื้ออะไรทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนตัวเน่เป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย ไม่กินข้าวก็ได้ กินข้าวก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้อดนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้เป็นคนแบบฟุ่มเฟือยจะต้องซื้อนู่นซื้อนี่อะไรทุกวัน ก็เลยรู้สึกว่าทิปที่เราได้แต่ละวันแล้วก็เก็บในการแบบไปกินข้าวครั้งนึงของเรา มันพอ เพราะงั้นเน่ก็จะใช้แค่ทิปของตัวเองเท่านั้น แล้วก็ไม่ใช้เงิน pocket money ของตัวเองเลย ก็คือเก็บซ่อนเลย สิ่งที่สำคัญมากๆคือเน่ทำบันทึกรายรับรายจ่ายทิปที่ได้ทุกวัน ว่าวันนี้ได้ทิป2ดอลวันนี้ได้ทิป14ดอลวันนี้ได้ทิป5ดอลอะไรประมาณนี้ เก็บทุกวันนะคะ แล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ได้ด้วยหรอแบบแค่ทิปอะไรอย่างงี้ ต้องบอกก่อนว่า Subway นะคะจะมีแซนด์วิชให้กิน 1 ชิ้นต่อ 1 วัน แล้วก็มีน้ำให้เติมฟรีได้ตลอด ก็คือสามารถเดินมาเติมน้ำได้ตลอดเวลา ต่อให้เน่แบบไม่มีทำงานที่ร้านเน่ก็สามารถเดินจากบ้านมากรอกน้ำฟรีได้เลย โอเคมาเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คือ ยังไม่พ้นเรื่องเงินก็คือค่าใช้จ่ายของโครงการที่เน่เสียไปนะคะ เน่เสียค่าโครงการไปทั้งหมด 240,000 บาทไทยนะคะทุกคน แต่ว่าอย่าเพิ่งมันคือรวมทุกอย่างนะ เน่จะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ก็คือจะมีค่าจองงานสมัครงาน 9,900 บาท ใบ transcript บวกกับ student status ของมหาลัยเน่ 100 บาท ค่าโครงการงวดที่ 1 19,907.36 บาท แล้วก็มีค่าธรรมเนียม 199 บาทนะคะ แล้วก็ค่าพาสปอร์ต 1,000 บาท ค่าส่งพาสปอร์ต 40 บาท ค่าถ่ายรูปวีซ่า 200 บาท ค่าโครงการงวดที่ 2 69,907.36 บาท ค่าธรรมเนียม 199 บาท ค่าสัมภาษณ์วีซ่า 5,440 บาท แล้วก็ซิม 3 เดือน 6,290 บาท Pocket Money 48,000 บาท แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบิน 75,700 บาท อันนี้ก็เป็นค่าโครงการทั้งหมดที่เน่เสียไปนั่นเองนะคะ แล้วรายได้คงเหลือล่ะ เน่เหลือเงินกลับมาไหม จริงๆ ฉันสามารถทำเงินได้ 280,000แต่ไปเสียกับตอนที่ไปเที่ยว 5 วันนั่นเองนะคะทุกคน แต่จะบอกว่าจริงๆอะช่วงแรกเน่ค่อนข้าง strict มากนะ ในการที่แบบไม่เอาไม่ค่อยอยากซื้ออะไรแบบกินอาหารที่พกไปนั่นแหละอะไรอย่างงี้ไม่อยากซื้อข้าวเยอะเดี๋ยวมันแบบจะเสียเงินด้วยนะแต่ว่าช่วงหลังแบบประมาณเดือนครึ่งหลังเน่กลับรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ดิแบบมาถึงเนี้ยก็ลองกินตลอดให้ครบแบบทั้งเมือง Girdwood ไปเลยเน่ก็เลยทำการ <laughs> นัดกับเพื่อนที่แบบเพิ่งไปรู้จักกันที่นู่นแบบไปกินข้าวด้วยกันทุกวันแบบวันหยุดอะไรเงี้ยทุกคนแบบไปทุกร้านใน Girdwood มาแล้วจริงๆนะแล้วก็จะบอกว่าอร่อยมากอร่อยจริงแล้วก็ราคามันก็แพงไหมมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นก็รู้สึกว่ามันสมส่วนกับเงินที่เราได้ใน阿拉斯ก้านั่นเองอ๋อแล้วก็จะบอกว่าเน่เหลือเงินกลับไทยประมาณ 150,000 บาท <laughs> ก็โอเคป่ะก็โอเคอยู่มันก็ไม่แย่โอเคเราเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของการเม้าท์มอยครั้งนี้แล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของการไป Work and Travel ครั้งนี้นั่นเองอาจจะยาวหน่อยแต่ว่าทนฟังให้จบหน่อยนะคะเรามาพูดถึงข้อเสียก่อนดีกว่าเพราะว่าข้อดีเราจะไว้ปิดท้ายข้อเสียอย่างแรกนะคะก็คือ Girdwood Alaska เป็นเมืองที่เล็กมากๆเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าฉันอยากเรียนรู้เมืองให้มันกว้างกว่านี้ให้มันว้าวกว่านี้ Girdwood อาจจะไม่ใช่เมืองที่หลายๆคนรู้สึกว่ามันดีเพราะว่ามันเล็กมากแล้วก็ไม่มีแหล่งช้อปปิ้งไม่มีแหล่งความสวยความงามใดๆคือจะเป็นความแบบธรรมชาติจริงๆแล้วก็เรื่องถัดมามันเป็นข้อเสียสำหรับเด็ก Work and Travel เลยแหละเพราะว่า ที่เมือง Girdwood นะคะ หางานสองยากมากทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่า แหล่งหางานหลักๆของ Girdwood อะจะมีแค่จุดที่เน่อยู่ แล้วก็โรงแรม แล้วก็บริเวณ downtown ที่จะมีร้านอาหารเยอะหน่อย แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตแค่ร้านเดียวในเมือง Girdwood เพราะฉะนั้นทุกคนก็แบบจะต้องแย่งงานกันนิดนึง ก็เลยเป็นอะไรที่ หางานทำยาก อ๋อ แล้วก็จะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยทำแค่งานเดียวนะคะ นี่ไม่มีงานสองงานสามเลย แล้วก็ ข้อเสียถัดมาก็คือเดินทางลำบาก เพราะว่า มีรถบัสฟรีก็จริงแต่ว่ามันอยู่แค่ใน Girdwood แต่ถ้าเราต้องการไป เมืองอื่นเช่น Anchorage หรือว่า Palmer เราก็จะต้องแบบขอ manager ช่วยพาไปเที่ยว ช่วยพาไปวอลมาร์ทในเมือง ช่วยพาไป survey นู่นนี่นั่นหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ มันก็ข้อเสียแหละ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเน่อยู่ได้เพราะว่าเน่กะไปเที่ยวที่ LA 5 วันสุดท้ายแค่นั้นแบบไม่ได้คิดจะ เที่ยวอะไรใน Girdwood อยู่แล้วกะแค่แบบเออพักก็ถือว่าได้เที่ยวแล้วประมาณนี้นั่นเอง ต่อมาข้อดีนะคะของ Girdwood Alaska ก็คือมันเป็นเมืองที่สงบมากๆ เป็นเมืองที่เหมาะกับคนที่อยากมาพักแบบเน่จริงๆ อยากมาแบบทำงานชิลๆ รับบรรยากาศชิลๆ มีเวลาอยู่กับตัวเองชิลๆจริงๆ เน่ก็แนะนำให้มา阿拉斯ก้าเลย และจะบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เน่มา Work and Travel และเน่ปิด Instagram ไป เพราะเน่รู้สึกว่าเน่ happy กับการใช้ชีวิตที่นู่นจริงๆ ก็เลยแบบไม่ได้ติดโซเชียลขนาดนั้น แล้วก็ข้อดีถัดมาก็คือภาษาค่ะ เน่ได้จริงๆทุกคน เน่จะบอกเลยนะว่าเน่เรียนพิเศษภาษาอังกฤษมาตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ประถมมาทุกคนจนถึงแบบก่อนสอบขึ้นมหาลัยอะเน่ก็ยังเรียนพิเศษภาษาอังกฤษอยู่ แต่คือมันไม่ได้จริงๆคือแบบเน่หัวแบบทึบมากๆจนสุดท้ายเน่มีความคิดที่ว่าจับตัวเองโยนมานี่เลยละกันง่ายๆจบ ปรากฏว่ามันได้จริง แบบทุกคนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เน่ทำได้ คือช่วงแรกอะลำบากนิดนึงเพราะว่าให้เพื่อนอะคอยแปลให้ตลอดเลยแบบ ใครที่มองว่าเน่แบบ เอ้ย มีพื้นฐานอยู่แล้วหรือเปล่า ก็เรียนนิดนึงก็น่าจะมีพื้นฐาน ไม่จริง ฉันไม่ได้เลย grammar ก็ไม่ได้คำศัพท์ในหัวก็น้อยมากแบบ น้อยมากจริง ช่วงแรกคืออาศัยเพื่อนอย่างเดียวเลยทุกคน ก็นั่นแหละ จับตัวเองไปโยนอยู่นู่น แล้วก็คุยกับต่างชาติเยอะ คุยกับคนนู้นคนนี้เยอะ คุยกับ ลูกค้าเยอะ มันทำให้เราได้จริงๆ กลับมาก็ยังแบบรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ลืมแบบความรู้พวกนั้น ต่อมาคือเรื่องเพื่อนค่ะ การไปคนเดียวมันดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทำให้เราได้เจอเพื่อนใหม่ เพื่อนที่บังเอิญเจอกันของเนก็คือเป็นเพื่อนที่มาจากมสวเหมือนกัน อันนี้คือบังเอิญมาก แล้วก็แบบ ตึกเรียนคืออยู่ใกล้กันมากทุกคน แต่ว่าไม่เคยเจอกันเลย แล้วก็ไปเจอกันที่阿拉斯ก้า แล้วก็ตอนนี้ก็สนิทกันมีอะไรก็คุยกันตลอด ก็คืออยู่นู่นก็คือเป็น feel แบบ buddy มากๆ เป็น twin มากๆ ไปไหนไปด้วยกัน ไปกินข้าว หากิจกรรมทำร่วมกันแบบ ว่างก็คุยกันไปเม้าท์มอยกันที่ห้องทุกวันอะไรเงี้ย ก็คือรู้สึกว่าแบบ มันดีมากกับการไปคนเดียว เพราะว่าทำให้เราได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอเพื่อนต่างชาติใหม่ ได้หลุดออกจากกรอบของตัวเอง ก็คือเป็นข้อดีที่เน่รู้สึกว่าตัดสินใจถูกในการไป阿拉斯ก้าคนเดียว ข้อดีถัดมาเลยก็คือเน่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่ะ เพราะว่าเน่จำได้เลยว่ามันเกิดขึ้นประมาณ 3 ครั้งที่ Subway ที่มีลูกค้าวีน มีลูกค้าที่แพ้อาหาร แล้วก็เหมือนน่าจะมีลูกค้าที่ถามเยอะเป็น feel ว่าเขาก็แพ้อาหารเหมือนกัน เขาก็เลยอยากถามเพื่อแน่ใจว่าอาหารของเราอะเราเปลี่ยนถุงมือใหม่ทุกครั้งไหม เราล้างมีดใหม่ เราหยิบมีดมาใหม่ให้ทุกครั้งไหม เหมือนตอนนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาดันแจ็คพอตเจอลูกค้าคนนี้แล้วเขาทำไม่ได้ เน่ก็สามารถเข้าชาร์จเข้าไปช่วยได้ ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเราก็กล้าเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย ทั้งที่ตอนนั้นภาษาอังกฤษก็ยังไม่ได้เก่งด้วยซ้ำอะไรอย่างงี้ ก็พอกลับมาไทยก็รู้สึกว่าเราโตขึ้นจริงๆ แบบเราสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ รู้สึกว่าเราโตขึ้นจากการที่เราได้เจอปัญหาคนเดียว ได้แก้ปัญหาคนเดียว ได้อยู่กับตัวเอง ได้พักผ่อนกับตัวเอง ได้รู้จักการจัดการจัดแจงชีวิตของตัวเองให้มันดี ก็รู้สึกว่าเออ มันคือข้อดีมากๆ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 ของการไป Work and Travel ครั้งนี้ การไป Work and Travel ของในครั้งนี้คือมันดีมากๆจริงๆทุกคน มันคือประสบการณ์ชีวิตที่โคตรจะดีแบบมากๆ มันให้อะไรกับเน่แบบหลายอย่างมาก มันทำให้เน่พูดภาษาอังกฤษได้ มันทำให้เน่ รู้สึกว่ามันยังมีอะไรอีกเยอะที่เราควรจะไปผจญภัย เอาตัวเองไปทิ้งในที่ที่หนึ่งและเรียนรู้กับมันให้ได้ แล้วก็มันทำให้เน่รู้สึกว่า การทำงานมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าเราทำงานที่เราชอบเราจะสนุก แล้วก็ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราชอบที่เราเลือกเอง มันจะสนุกมาก แล้วก็ที่สำคัญคือภูมิใจในตัวเองมากที่ชอบในสิ่งที่ตัวเองเลือก ที่เราไม่เบื่อในสิ่งที่ตัวเองเลือก แล้วก็สุดท้ายคือเราสามารถอยู่กับสิ่งที่เราเลือกได้ จนถึง 3 เดือน ก็สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าไป Work and Travel ดีไหม มันน่ากลัวหรือเปล่า มันจะอยู่ได้ไหม ไปเหอะ มันคือประสบการณ์ชีวิตจริงๆ เรามีเวลาแค่ 4-5 ปีในชีวิตมหาลัยในการไป Work and Travel ได้ ทำไมเราจะแบบไม่ไปล่ะ ลองไปดู เพราะว่ามันได้อะไรมากกว่า ของแบรนด์เนมจริงๆ <laughs> ส่วนตัวนี้ก็คือเดี๋ยวไปอีกแน่นอน ปี 4 เจอกันถ้าสัมภาษณ์ผ่าน <laughs> สำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ อยากให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันในการกล้าที่จะไป Work and Travel มากๆ แล้วก็แฮปปี้มาก enjoy มากๆ ก็นั่นแหละค่ะ เลือกเมืองที่ตัวเองอยากไป เลือกงานที่ตัวเองชอบทำนะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่ไป Work and Travel มาแล้ว หรือว่ากำลังจะไปก็คอมเมนต์คุยเล่นกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรเพิ่มเติม สามารถทัก IG เนี่ยมาสอบถามได้เลยเดี๋ยวเนี่ยจะขึ้น IG ไว้ให้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะสวัสดีค่ะ